นมัดเย็นป่านี้เรายังเล่นเกมอีกเหรอลูก
อีกตาเดียวอะแม่
แล้วแม่บอกตั้งหลายวันแล้วให้เก็บห้องทำไมไม่เก็บ
โถแม่ ห้องผมเดี๋ยวผมก็เก็บเองอะ
เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บ แกพูดอย่างเงี้ยตั้งหลายวันแล้วนะ แกดูอย่างห้องพี่นโมเขาสิ สะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย แกควรจะเอาอย่างเขาบ้างนะ
ใช่สิ ผมก็ไม่ใช่ลูกรักของแม่นี่ทำอะไรก็ผิดไปหมด
มันไม่เกี่ยวกับว่ารักหรือไม่รัก ตอนนี้แม่กำลังพูดเรื่องเก็บห้องอยู่ แม่ระเบื่อกับแกจริงๆ จะทำอะไรก็ทำไปเถอะนมัดนมัดตื่นหรือยังลูก จะได้อาบน้ำกินข้าวไปโรงเรียน
แม่นะแม่ เอะอะก็เอาแต่ว่าพี่นะโมดี โอ๊ย หิวจังเลย ตังค์ก็ไม่ได้เอาออกมา
หนู เชิญนั่งค่ะ
ผมไม่มีตังค์สักบาทหรอกครับ
ไม่มีเงินไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าเลี้ยงฟรี ให้กินข้าวฟรีเลย มามามา
มาแล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับ
อ้าว เป็นอะไรครับ ร้องไห้ทำไม
ผมไม่คิดว่าสมัยเนี้ยจะมีคนใจดีอย่างป้า ผมหนีออกจากบ้านมาไม่มีตังค์สักบาทเลยครับ
อ้าว แล้วออกมาจากบ้านทำไม
ผมทะเลาะกับแม่มา แม่ผมโคตรขี้บ่นเลย แล้วก็ชอบพูดว่าพี่ผมดีอย่างนั้นอย่างนี้
โถนึกว่าเรื่องอะไร ป้าก็เพิ่งจะรู้จักกับหนูเนี่ยแค่เลี้ยงข้าวจานเดียว เธอก็ยังซาบซึ้งขนาดนี้ แต่แม่เธอน่ะทำอาหารเลี้ยงเธอมาตั้งแต่เล็กๆทำทุกอย่างให้เธอจนโตมาขนาดนี้ เธอกลับไม่พอใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะ
ขอบคุณครับที่เตือนสติผม
ไม่เป็นไร ยังไงก็รีบกลับบ้านนะคะ
แหมเจ๊ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเข้าใจคนง่าย
คนเรานะนะ ตอนโกรธตอนโมโหมักจะขาดสติ ใครพูดอะไรก็ไม่ฟัง แต่เมื่อเวลาผ่านไปจิตใจเขาสงบลง เราพูดให้เขาคิดทุกอย่าง ก็จะดีเอง
แหมเจ๊นี่สุดยอดจริงๆเลยค่ะ
ไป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 เก็บจานไปปิดร้านค่ะ
ได้เลยค่ะ
กลับบ้าน
ค่ะ ได้เลยค่ะเจ๊เดี๋ยวหนูจัดการให้